สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ 55 การาจนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู BMW Z4 สีส้ม เป็นสีที่ พิเศษมากๆนะครับ พร้อมลิ้นหน้าดำชุดแต่งรอบคัน มาด้วยแม็ก 19 นิ้วเท่ๆ สีดำสปอร์ตนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กอันหรูหรา 19 นิ้วเลย นะครับ แล้วก็เป็นลิ้นดำที่แต่งสปอร์ตมาเรียบร้อย พร้อมสปอยเลอร์หลังยกสีดำ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ลิ้นชายล่างก็ดำนะครับ โอ้โห ไป เราจะพาไปดู ตัวซีรีส์กัน ตัวนี้จะเป็นตัวซีรีส์ 2.0i นะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆ ไป เราไปดูภายในกันดีกว่า แผงประตูก็ตัดด้วยดำกับส้มนะครับ โอ้โห ยังสวยครับ วัสดุยังสวยกิ๊บอยู่เลยครับ 80-90% แน่นอนครับ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction 3 ก้านสปอร์ต ในสไตล์ของ BMW นะครับ เกียร์ double shift 8 speed ตัวนี้มาพร้อมเรียบร้อย เบาะหนัง ตัดตรงกลางด้วยคาทาร่า พอนั่งเข้าไปแล้วรู้สึกนุ่มสบาย ตากแดดรถตากแดดก็ไม่ร้อนนะครับ ความสะอาดข้างในก็ยังสวยกิ๊บอยู่ครับ แผงเผิงก็ยังสวยงาม คอนโซลก็ยังวิ้งวัง เป็นไงครับ ปุ่ม ควบคุม control ทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้ หน้าจอ ก็มีเครื่องเล่นซีดีครบนะครับ เกียร์ paddle shift เรียบร้อย คอนโซลยังดูสวยงามครับ จอตัวนี้ก็มาพร้อมด้วยจอ navigator เวลาเราดับรถมันก็จะพับเก็บให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วตัวนี้ สุดยอดที่ไมล์ 92,000 กิโลเท่านั้นเอง นะครับ โอ้โห ยังใช้ได้กันอีกยาวๆครับบอกเลย ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนกัน เราจะเปิดหลังคาให้ดู ว่า สปอร์ตยังไง โอเคไปชมกันเลยพี่น้อง ปั๊บปึ๊บ มันก็จะเปิดออกไปได้เรื่อยๆปึ๊บปึ๊บยกข้างหลังไปเก็บปั๊บ ปึ๊บอย่างกับ Transformer เลยพี่น้อง เปิดแล้วเป็นไงอย่างเท่โอ้โหรับสาวได้ครับ บอกได้เลยอย่างแจ่มมาดูข้างนอกกัน โอ้โหพอเปิดประทุนแล้วเป็นไงมาพร้อมไฟ LED โปสเตอร์เรียบร้อย นี่บอกได้เลยว่าอย่างหล่อเทพๆเลยนะครับข้างหลังตรงนี้เดี๋ยวจะปิดสนิทนะครับเมื่อกี้ผมรีบลงมาหน่อยก็เลยปิดไม่สนิทนะครับ เวลาเรากดจริงๆแล้วมันปิดสนิทเปี้ยเลยมันจะดูเข้ารูปเข้าทรงเรียบร้อยนะ เป็นไงเปิดประทุนวิ่งกันไปเลย โอ้โหมาดูช่วงหลังมาดูช่วงหลัง เป็นไง เนียนกิ๊บ ท่านใดสนใจก็ติดต่อโอได้เลยนะครับเต็นท์ตอง5ตอนนี้ก็ลดไปให้ 100,000 บาทจาก195เป็น185ครับพี่น้อง ใครสนใจก็รีบด่วนนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเก็บด้วย โหบอกได้เลยว่า คุ้มสุดๆ185เท่านั้นครับ